วันนี้อีทำไก่ย่างกินทุกคนโหไก่ย่างธรรมดานะบอกเลยจะเอามาเจือนเจือนปันนี้ก่อนเวลาหมักมันจะได้เข้าเครื่องเวลาย่างจะได้สุกให้ให้อยากเฉือนตรงไหนก็เฉือนเฉือนไปเลยนี่ที่บอกไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดาเพราะว่าเราจะเอาเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปมาหมักทุกคนเออเดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาลสักขีดซีอิ๊วขาวสักขีดเสร็จแล้วก็ยำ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 แล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณสองสามชั่วโมงนี่แล้วสีน่ากินอย่างแรงพอครบสามชั่วโมงแล้วก็มาก่อควายย่างกันเลย
ไม่ใช่ เรา เฮ้
วันนี้ต้องก่อควายเองนะทุกคนเออแม่ผัวไม่อยู่มาลองอะไรกันว่าเราอีก่อควายติดไหมก็ไม่ใช่รู้นี่ทุกคนเออว่าเขาเริ่มต้นก่อพันนี้ไม้อะเอากะเพราสุ่มๆลงไปแล้วก็เอาเศษถ่านก้อนเต้าฮิตใส่ลงไปเลยเขาทำบันนี้ไม้อะทุกคนมันยากจังนี่กับก่อไฟอันไปวางอีก่อติดเหมือนจีเอาไปย่างกับเตาแก๊สแล้วนี่ไก่อันนี้เห็นไม้อะติดแล้วไม่เกินความสามารถเราวางอีก่อติดมือหลูหลานี่ทุกคนเออเห็นไม้อะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น <laughs> เฮ้หอมเครื่องเทศอย่างแรงสีก็น่ากินเสร็จแล้วไปกินกันเลยทุกคนเออใส่น้ำจิ้มลงไปน้ำจิ้มนี้เราสั่งมาพร้อมกับเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปนะทุกคนเออเราสั่งมาเป็นชุดเลยนี่เป็นไฮทุกคนเออสีสันสวยงามใส่น้ำจิ้มลงไปแล้วก็จัดเลยไม่ต้องรออะไรแล้วเครื่องข้าวหมกไก่สำเร็จรูปของ Nasrin เอามาหมักไก่ย่างก็กินรอยนี่ทุกคนเออลองทำกินแลตานี่แล้วพอก่อควายเสร็จลืมนึกไปว่าเรามีหม้ออบลมร้อนไปนั่งก่อควายเบอร์อยู่ <laughs> ที่จริงเอาไปอบกับหม้ออบลมร้อนป่านนี้เสร็จนานแล้วทุกคนเออไม่ต้องไปนั่งเจ็บหัวกับก่อควายอยู่ก่อหญ้าอีตายนี่แล้วนั่งก่อควายหัวเหม็นควันควายอีตายแล้วนี่ถ้าใช้หม้ออบลมร้อนให้ให้ได้กินตั้งนานแล้วรอยจังฮูนี่ทุกคนเออทำไก่ย่างให้ให้ได้ที่บ้านด้วยเครื่องข้าวหมกไก่สำเร็จรูป Nasrin ทำไอ้ไรกินก็อร่อยจังฮูใช่มันยังร้อนทุกคนเออนี่ฉีกออกมาแล้วก็คลดเลยทำออกมาสีสันรสชาติเหมือนมืออาชีพแลไปแล้วก็เก่งเหมือนกันนะ <laughs> พอเอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วมันเข้ากันนี่ทุกคนเออย่างกับเตาถ่านมันก็หอมควันควายเหมือนกันนะแต่ถ้ารอบหน้าไม่มีใครก่อควายให้เราก็จะใช้หม้ออบลมร้อนแหละทุกคนเออขี้คลานนั่งก่อควายอยู่ <laughs> ไฮเอมสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยทุกคนเออลองตำกินแลตาร่อยจังฮูกินเสร็จขอตัวไปโม้บ้านเพื่อนก่อนนะทุกคนเออ